ทาดามสวัสดีวันหยุดวันปิดเทอมของเด็กๆค่ะแม่อย่างเราอยู่นิ่งๆไม่ได้ค่ะต้องพาลูกออกเที่ยว
แม่
และเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองที่ตื่นตาตื่นใจกับเด็กๆและน่าท่องเที่ยวมากบางครั้งการท่องเที่ยวกับลูกไม่จำเป็นต้องราบรื่นเสมอไปค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ขยุมหัวกันไม่หยุดบางครั้งลูกก็ตีกันไม่งั้นเราก็ตีกันเอง แต่ปัญหาส่วนใหญ่มักจะมาจากการถ่ายรูปไม่ถูกสเปคเอาอะไรจะเกิดก็ช่างมันแวะกินข้าวก่อน บอกว่าหลายคนเห็นป๊อกเที่ยวบ่อยนี่ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเรียนมากช่วงนี้เรียนหนักมากแล้วก็ไม่ได้กลับไทยด้วยทุกคนก็เลยพาลูกๆออกมาหาเที่ยวเราะๆแถวแถวดอยชแลนด์นี่แหละค่ะ บอกเลยเที่ยวตามงบ <laughs> เที่ยวตามงบเด้อปีนี้ลูกเที่ยวตามงบพ่อแม่ไม่ค่อยได้ทำงานโชคชะตาจะได้ผัวฝรั่งทั้งทีทำไมไม่ได้ผัวขุดบ่อน้ำมันวะ pokki อันเลิกบ่นเลิกบ่นเที่ยวเราะเที่ยวเราะทุกคนไปหาเที่ยวเราะแถวๆนี้กันก่อนนี้พวกเราจะพาเด็กๆขึ้นรถไฟเพื่อไปบนเขานะคะ เพื่อไปดูปราสาทเรื่องของเรื่องแม่กับป๊ามันมาแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วเราชอบไงก็เลยอยากพาลูกๆมาดู และเยอรมันช่วงนี้บรรยากาศสองข้างทางเขียวชอุ่มมากแม่ เวลาเราไปเที่ยวกัน 3-4 คนพ่อแม่ลูกนะคะเวลาต่างชาติเห็นก็คือมองพวกเราฉ่ำเอ๊ะทำไมมีลูกแล้วทำไมลูกถึงไม่ออกมาเป็นฝรั่ง เพราะว่าฉันเป็นคุณแม่ลูกติดที่ยังสวยอยู่ค่ะลูกติดลูกติดยังพอฟังแต่ถ้าผัวติดนี่ไม่ได้เด้อ เมาส์มอยไปเมาส์มอยมาถึงบนยอดเขาแล้วทุกคนบรรยากาศฮีนใจมาก เวลาทำงานเหนื่อยๆหรือคิดอะไรเหนื่อยๆแล้วมาเห็นความเขียวชอุ่มและบรรยากาศแบบนี้ก็คือชื่นใจสุดๆจ้าใครชอบแบบไหนไม่รู้แต่พวกเราชอบกันแบบนี้
นี่อยู่ข้างบนแล้วนี่กันกัน อุ้ยเยอะ
ใครเจอสามีฉันไม่ต้องถามนะว่าฉันทำกับข้าวอร่อยไหมสังเกตที่หัวของสามี ผมคุณพ่อจะหมดหัวอยู่แล้วแต่ก็ไม่ยอมโกนเลย นางจะบอกตลอดว่าผมฉันยังยาวอยู่ที่รักผมฉันยังยาวเออจะยาวจะยาวบนก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นปราสาทเก่าที่เริ่มสร้างและเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของภูเขา เดินขึ้นมาถ่ายรูปเสร็จแล้วอะไรแล้วเราก็เดินลงไปชมข้างล่างข้างล่างก็คือสวยช่ำๆฉันระสะอ่อนต้นไม้เขาแท้ๆแกเอ้ยคือมันยังงามงามแท้ลูกฝนตกดีค่ะเยอรมันปีนี้ ตกดีไม่ดีเพอๆนี่จะเข้าหน้าหนาวอีกแล้วยังไม่รู้จักหน้าร้อนเลยหน้าร้อนอยู่ไหนคะลูกถามมันร้อนตอนไหนแม่มันยังไม่ร้อนเลย และหลังจากที่เราต่อรถไฟลงมาชั้นล่างก็จะเป็นปราสาทแบบนี้นะคะ ทางเข้าก็คือสวยมาก แต่บอกเลยของฟรีไม่มีในโลกค่ะเสียค่าเข้า 25 ยูโรเป็นบัตรของครอบครัวเป็นตั๋วของครอบครัวค่ะถ้าใครจะมาแล้วมาหลายคนแนะนำให้ซื้อเป็นตั๋วของครอบครัวค่ะจะคุ้มกว่าและลืมบอกไปนะคะค่ารถไฟคนละ 15 ยูโรเด้อสวยมากทุกคนจะบอกว่าปีที่แล้วป๊อกมานะนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือเยอะมาก แต่วันนี้มันใกล้ถึงเวลาปิดแล้วไงทุกคนพากันมัวเดินเล่นแต่ข้างบนลืมมองดูเวลาเลยค่ะ ว่าเขามีเวลาปิดเวลาเปิด และเรามีเวลาเดินชมอยู่1 ชั่วโมงเออเก็บให้หมดที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ 150 ปีกว่าค่ะ ไม่ผิดแน่นอนค่ะ เพราะศึกษาข้อมูลมาแล้วและถามพี่พนักงานด้านในมาด้วย และทุกคนรู้ไหม และที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรัก มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย เขามีตังค์มากๆ เขามีเงินมากๆ เขาไม่รู้จะทำอะไรแล้วเขาคิดถึงแฟนของเขา ยังไม่เป็นคู่ผัวเมียภรรยานะคะ เป็นแค่แฟนกัน แต่ว่าผู้ชายคนนี้อยากสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ปราสาทแห่งนี้ใช้เวลาการก่อสร้างทั้งหมด 2 ปีทุกคน และเสร็จออกมาได้อย่างสวยงามไม่มีที่ติเลย มันเป็นรักครั้งแรกของวัยหนุ่ม และคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยสร้างสิ่งปลูกสร้างอันนี้ขึ้นมา โอ้โห โรแมนติกสุดๆ แต่หลังจากสร้างเสร็จ วางแผนที่จะอยู่กับผู้หญิงที่เขารัก แต่ดันเกิดเรื่องร้ายขึ้น ยังไม่ทันได้ย้ายเข้ามาอยู่ทุกคน แต่ผู้หญิงคนนั้นก็เกิดมีโรคร้ายหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็คือเสียชีวิต ในบันทึกไม่ได้บันทึกไว้ว่าผู้หญิงเสียชีวิตด้วยจากสาเหตุอะไรนะคะ แต่ขอสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเกิดจากโรคร้ายค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อ 150 ปีนี้ที่แล้ว การรักษาคงยังไม่ทันสมัย ฟังแล้วก็เศร้าเนาะทุกคน เพราะว่าตั้งใจสร้างขึ้นอยู่กับคนที่เรารัก แต่ก็ไม่ได้อยู่ นี่แหละเขาถึงบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราคาดคะเนไม่ได้เลยจริงๆ กับชีวิตนี้ และหลังจากที่แฟนของเขาได้เสียชีวิตลง เขาก็ไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ และได้ทำการขายต่อค่ะ ในภาคของเอกชนได้ซื้อไว้ และสถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วเรียบร้อย เวลาพวกเราไปเที่ยว พวกเราไม่ได้แค่ไปมองดูอย่างเดียวนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องศึกษาก็คือประวัติของเขา แล้วมันเพลินมากทุกคน แต่อย่างที่เกริ่นไว้นะคะ ทุกๆ สถานที่ย่อมมีเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและได้เรียนรู้ และได้เมื่อไหร่ที่ได้ฟังเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ หัวเราก็คือจินตนาการและจินตนาการภาพไปแล้วทุกคน คือพ่อต้องรักผู้หญิงคนนี้ขนาดไหน พ่อถึงสร้างได้สวยขนาดนี้เนี่ย และส่วนด้านหน้าก็คือสวยมากเลยพ่อบุญทุ่ม เสียดายที่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เข้ามาอยู่ในวันที่มันเสร็จสมบูรณ์และสวยงามขนาดนี้ แต่ถึงคุณจะไม่ได้เข้ามาอยู่นะคะ แต่จะบอกว่าสถานที่แห่งนี้หลายๆ คนได้เข้ามาชื่นชม และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยงามมาก และคุณคือผู้หญิงที่โชคดีที่สุด โอ้โห เอา ตื่น ตื่น ออกจากเรื่องเล่าแล้วเราก็ออกมาข้างนอกกันค่ะ เพราะว่าเขาจะปิดแล้ว ออกมาซื้อของฝากกันนิดหน่อย แล้วก็ไปรอรถไฟที่จุดเดิมเพื่อที่จะลงไปข้างล่างของภูเขาค่ะ ที่ติดตามชมและดูอยู่ถ้าเพลิดเพลินถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้สาวคนนี้ด้วยเด้อจ้า บ๊ายบาย ชืด